ด่านจากนามนี้ระบือเลือง แดนแห่งเมืองเรียนรู้ใฝ่ศึกษา ชุมวิชาชุมชนชุมคนชาญ ตักกศิลามานามสร้างปัญญา น้ำเงินเหลืองพริ้วสวยงามสง่า ต้นมะค่าเอกลักษณ์สมัครสมาน ด่านจากนี้คือสามัคคีตลอดกาล เราพี่น้อง
สวัสดีครับนักเรียน วันนี้นะครับเราจะมาเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะครับสำหรับเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนเต็มนั่นเองนะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยครับ ในทางคณิตศาสตร์นะครับ เราสามารถใช้เส้นจำนวนนะครับในการเปรียบเทียบจำนวนเต็มได้นะครับ ฉะนั้นนักเรียนสังเกตดูบนเส้นจำนวนของเรานะครับ ก็จะมีทั้งเลข0เลข1 2 3 ไปทางขวามือ และมีหัวลูกศรไปไม่สิ้นสุด ฝั่งด้านซ้ายก็เหมือนกันก็จะประกอบไปด้วยเลขลบ1ลบ2ลบ3แล้วก็มีหัวลูกศร นักเรียนสังเกตดูนะครับ ฝั่งด้านขวาของเลข0ก็คือในพื้นที่สีเหลือง ในฝั่งนี้จะประกอบไปด้วยตัวเลข1 2 3 ไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด เราเรียกตัวเลขเหล่านี้ว่าจำนวนเต็มบวก ส่วนของ0ครับ เราจะเรียกจำนวนที่เป็น0นะครับ เรียกว่าจำนวนเต็ม0เป็นจำนวนเต็มอีกประเภทหนึ่งนะครับ ส่วนด้านซ้ายของ0ประกอบไปด้วย ตัวเลขลบ1ลบ2ลบ3ไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด ตรงนี้เราจะเรียกจำนวนเหล่านี้ว่า จำนวนเต็มลบครับ เราจะเรียกตัวเลข ทั้งหมดทั้งมวลนี้ว่าจำนวนเต็มนะครับ ทีนี้ครูมีจุดสังเกตให้เรียนดูครับ นักเรียนสังเกตดูในพื้นที่สีเหลือง ที่อยู่ซ้ายมือสุดคือเลข1นั่นหมายความว่า1อยู่ซ้ายมือสุด1จะมีค่าน้อยที่สุดของจำนวนเต็มบวก จุดสังเกตที่2ครับคือลบ1ครับอยู่ขวามือสุดของพื้นที่สีชมพู นั่นหมายความว่า ลบ1เป็นค่าที่มากที่สุดของจำนวนเต็มลบครับ ทีนี้นักเรียนมาดูในเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนเต็ม2จำนวน ตัวอย่างเช่น5กับ1อย่างแรกเลยคือให้เราวาดเส้นจำนวนขึ้นมา จากนั้นครับให้เรา ลงจุดที่เลข5ลงจุดที่เลข1ค่าที่อยู่ฝั่งขวามือจะมีค่ามากกว่าฝั่งทางด้านซ้ายมือ นั่นหมายความว่า5มีค่ามากกว่า1หรือถ้าเราใช้1เป็นหลัก ก็จะได้ว่า1น้อยกว่า5ตัวอย่างต่อไปครับ 3 กับลบ 3 วาดเส้นจำนวนขึ้นมา ลงจุดที่ 3 ลงจุดที่ลบ 3 ก็จะได้ว่า 3 มากกว่าลบ 3 หรือถ้าเราใช้ลบ 3 เป็นหลัก ก็จะได้ว่าลบ 3 น้อยกว่า 3 ตัวอย่างถัดไปลบ 1 กับลบ 8 เราก็วาดเส้นจำนวนขึ้นมา ลงจุดที่ลบ 1 ลงจุดที่ลบ 8 ลบ 1 อยู่ทางด้านขวาของลบ 8 นั่นหมายความว่าลบ 1 มีค่ามากกว่าลบ 8 หรือถ้าใช้ลบ 8 เป็นหลักก็จะได้ว่าลบ 8 น้อยกว่าลบ 1 นั่นเองนะครับ ต่อไปเรามาดูเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนเต็มที่มีค่ามากกว่า 2 จำนวนขึ้นไป จากตัวอย่างครับ ให้เราเรียงลำดับจากน้อยไปหามาก เราก็วาดเส้นจำนวนขึ้นมา ลงจุดในค่าต่างๆ ตามที่โจทย์กำหนดให้ เช่น 4 ก็ลงจุดที่ 4 ลงจุดที่ลบ 1 ลงจุดที่ 6 ลบ 2 ลบ 7 และ 0 หลังจากนั้นครับ เราก็ทำการเรียงจากฝั่งทางด้านซ้าย โดยเอาตัวเลขที่อยู่ด้านซ้ายมือขึ้นมาก่อน ก็จะได้ว่าลบ 7 ลบ 2 ลบ 1 0 4 แล้วก็ 6 ในทางกลับกัน ถ้าเราจะเรียงจากมากไปหาน้อย ก็ให้เราเรียงจากตัวเลขที่อยู่ฝั่งทางด้านขวา ไล่ไปทางด้านซ้าย ก็จะได้ว่า 6 4 0 ลบ 1 ลบ 2 และลบ 7 ครับ เป็นยังไงครับ ไม่ได้ยากเลยใช่ไหม หวังว่าทุกคนน่าจะทำการบ้านได้นะครับ ในชั่วโมงต่อไปเราจะมาเรียนเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันในชั่วโมงต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
ด่านจากนามนี้ระบือเลือง แดนแห่งเมืองเรียนรู้ใฝ่ศึกษา ชุมวิชาชุมชนชุมคนชาญ ตักกศิลามานามสร้างปัญญา น้ำเงินเหลืองพริ้วสวยงามสง่า ต้นมะค่าเอกลักษณ์สมัครสมาน ด่านจากนี้คือสามัคคีตลอดกาล เราพี่น้องรวมประ